ใช่ใช่อยู่กับกัสอะ
จากทีมสมุทรสาครน้องเทมก่อนค่ะ
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เนี่ยคอลเลคชันน่ารัก
ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ของสมุทรสาคร
ที่จัด แมตช์กระชับมิตรนี้ขึ้นมาครับ
ถึงยัง ฮะ
ก็ทีมหมอนทองก็เป็นทีมที่ดีครับ
เน็ตเน็ตหมดแบตหมดอยู่แล้วมั้ง
ก็ พวกผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ
โอ้ย เฮ้ยพี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญชวนหน่อยไหมครับเชิญชวนหน่อย
ก็ฝากด้วยนะครับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับ อย่าลืมมา ชมแมตช์กระชับมิตรครับ ของพวกเราครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณน้องเทมนะคะ และสำหรับนะคะทีมถัดมาค่ะตัวแทนจากทีมหมอนทองวิทยาลัยน้องเตค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้เข้าไปเลย
ก็
นี่น้องเตพูดแล้วนะ
ว่าทุกคนก็ไปชมเกมที่สี่กุมภาพันธ์นี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเหมือนเดิม
กูถือให้ไหมจะเห็น
ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดก็
ได้ได้ค่ะ นี่ซูมสุดๆแล้วนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะนั่งบนเวที และลำดับถัดไปจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะคะช็อตแรกขอเป็นถ่ายภาพรวมบนเวทีก่อนนะคะ
เฮ้ยหันมายิ้มวันนี้เลย ใจพี่ละลายไปแล้ว
นะคะช่างภาพด้านหน้าเก็บภาพได้เลยค่ะ
เอาหาน้องเตน้องเต
และอย่าลืมนะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์เรามีนัดกันค่ะ
รอดูสี่กุมภา
ไปเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะสำหรับชาวสมุทรสาครทุกท่านด้วย
คนเยอะแน่ ใช่ไปแต่เช้าเลย ใช่
โน้ตไว้เลยนะวาเลนไทน์
ยังไม่มีใครรู้เลย
นะคะ จะเจอน้องใบโพด้วยไหมคะลูก เจอไหมเจอแน่นอนใช่ไหม
ไหนน้องใบโพ
อ่ะให้น้องใบโพเชิญชวนสักเล็กน้อยบอก
น้องใบโพอยู่
เอฟ ซีมาเยอะไม่แพ้กันเลยนะคะ
อ๋ออยู่ข้างล่าง เนี่ยเนี่ยน้องใบโพเนี่ยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ อยู่ไหน นี่นี่นี่คนนี้ใช่ใช่ใช่
กล้องบังพอดี
เดี๋ยวขอเป็นช็อตถัดไปก่อนนะคะสำหรับนะคะช็อตถ่ายภาพช็อตถัดไปค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนักกีฬาทีมเยาวชนท่าทรายแชมเปี้ยนชิพศรีนครินทร์สมุทรสาครค่ะยืนบริเวณด้านล่างนะคะหน้าเวทีเลยค่ะเพื่อถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งคนสุดท้าย ใช่ใช่เสื้อขาวด้วยแล้วก็คนข้างหน้าด้วย
ยืนเรียงเลยครับ เราจะขออนุญาตนะคะเก็บภาพรวมจุดอุ้ยน้องๆสูงเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อกี้หนูลืมฝากเขาหนูไม่ทัน
ได้ไหมคะ เดี๋ยวให้น้องๆจับหัวเข่าเออจับหัวนั่งนั่งได้ไหม
อ๋อ เดี๋ยวเราใหม่กันเลย
นั่งก็ได้นะ โอเคนะคะ ท่านผู้ใหญ่ทุกท่านด้านหลังเนี่ยสามารถยิ้มแย้มแจ่มใสได้นะคะ
พี่น้อง พี่น้องข้างหน้า ข้างหน้า
วันนี้ค่ะเรียกว่าเป็นโอกาสพิเศษนะคะ
ไม่ไม่ทันไม่ทัน
และเป็นภาพแห่งความทรงจำค่ะนักกระชับมิตรนัดสำคัญและก็เป็นนัดการกุศลค่ะที่จะชักชวนนะคะ
อันไหนเนาะ
เอฟ ซี เองก็ดีนะคะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะรวมถึงน้องๆเด็กๆทุกท่านเด็กๆเนี่ยมีความสำคัญนะเพราะว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนนะคะมีไอดอลนะคะเป็นทั้งสองทีมนี้อยู่แล้วด้วย
สี่ลงเตะได้แล้ว ยัง ตีกับตันตีไง คนที่นั่งข้างกับ